I only know my sister.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะซึ่งวันนี้อยู่กับผมกับเกม line rangers นะครับ อ่านะครับ วันนี้ก็เห็นเขาบอกกันว่า มีการอัปเดตใหม่ ครับ สำหรับ กิลเลต พี่อืมไม่ใช่พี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 ยังไม่เปิดเลย สเตทเซต สเตทหลัก มันยากขึ้นมากๆนะ อย่างเช่นตัวอย่างด่านที่ห้านะครับ กระโดดหินอมตะด่านที่ห้านะครับ มีการอัปเดตแม้แต่ตัวก็ยังอัปเดตนะ ดูความจริงไม่มีตัวนะ แต่มันเปลี่ยนใหม่ ให้มี เทพี แห่งการสร้างสรรค์มาอยู่ฐานนรกห้านะครับ อ่า แล้วแกะก็มี skill ใหม่เข้ามานะ อ่า แล้วไปดูไปดูกันเลยว่ามันจะยากขนาดสำหรับการอัปเดตมาใหม่ นะครับ ดูกัน จะยากขนาดไหน ไปดูกันเลยนะ อ่า อันนี้คือ โอ้ความจริงผมเป็นคนที่อัดขึ้นได้แรงมากๆนะ ความจริงเนี่ยป้อมเนี่ยต้องห้าขีดนะ อัปเดตมาใหม่คือจิงกระบ้องไปเลยนะ โอเคต้องฟิต ห้ามยื้อนะ ถ้ายื้อนี่ไม่มีวันนะ นะครับผมพูดได้แน่นอนเลย ไม่มีวันนะ อ่า แต่อีกป้อมหนึ่งนะ อีกป้อมหนึ่งแล้วป้อมสุดท้าย โอเคแต่ก็ นะ นี่ก็นะได้ฉลุยพอกดคูณสองนะ อ่า ดูกันเลยนะ เนี่ย ใช้เวลามากกว่าเดิมเยอะมาก ยากเป็นสามเท่าเลยนะ เห็นไหม จริงๆรถแชมเปญตีประมาณห้าขีดนะ แต่มันประมาณเลยแค่ หนึ่งสองสามขีดแค่นี้ขึ้นทีละขีดสองขีดสามขีดประมาณนี้นะ อ่าแล้วในที่สุดก็นะนะ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ มาดูความยากของ การอัปเดตใหม่กับเกมนะ โอ้มันยากจริงนะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดติด